แนะนำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ สมาชิกที่เพิ่งออกจากงานนะครับ อยู่ในระยะเวลา หก เดือนนะครับ หรือมาตรา สามสิบแปด นะครับ อย่างเช่นคุณแด่เธอคนเดียว เขาบอกว่าขึ้นว่างงานอยู่ ว่างงาน สี่ เดือน เขตพื้นที่สีแดง ถ้าลงมาตรา สี่สิบ จะได้รับการเยียวยาไหมครับพี่หมอ พี่หมอเลยตอบไปสั้นๆนะครับ มาตรา สี่สิบ ได้รับสิทธิ์เยียวยาในฐานะฟรีแลนซ์ครับ เขาก็เลยถามมา งั้นตอนนี้ต้องรายงานตัวว่างงานไปจนกว่าจะครบใช่ไหมครับ อันนี้พี่หมอเขาเดาว่าเขาคิดว่าต้องรายงานตัวจนครบรับสิทธิ์ จริงๆไม่ต้องนะครับ มาตรา สี่สิบ มีอะไรที่เป็นความพิเศษมากของมาตรา สี่สิบ นะครับ สามารถ สมัครได้ ตลอดเวลานะครับ ถ้าไม่ใช่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ครับ นะครับ มาตรา สี่สิบ สมัคร ขณะรับสิทธิ์มาตรา สามสิบแปด ได้ เพราะว่าข้อห้ามคือเขาห้ามคนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ครับ และเมื่อครบ หก เดือนจะกลับไปสมัครมาตรา สามสิบเก้า ก็ได้นะครับ เพราะว่ามาตรา สี่สิบ ไม่ห้ามครับ เพียงแต่ว่าเมื่อสมัครเป็นผู้มาผู้เป็นประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ก็ไม่สิ้นสภาพ เพียงแต่รับสิทธิ์มาตรา สามสิบเก้า ที่ดีกว่าเท่านั้น หรือเมื่อกลับไปทำงานมาตรา สี่สิบ ก็ไม่สิ้นสภาพครับ จนกว่าจะลาออกเท่านั้น อันนี้หมายความว่า ปกติแล้ว มาตรา สี่สิบ คนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สมัครไม่ได้ เมื่อพ้นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้ว เป็น สามสิบแปด สมัครได้แน่นอนครับ แต่ปกติแล้วคนจะไม่สมัครนะครับ เพราะว่า หก สิทธิ์ของมาตรา สามสิบแปด เนี่ยดีกว่ามาตรา สี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ก็ควรจะรอรอให้ออกก่อนจาก หก เดือนนะครับ แต่งวดนี้มันเป็นอะไรที่แปลกที่เขามาเยียวยา ห้าพัน เพราะฉะนั้นสมัครก็ไม่เสียสิทธิ์ใดๆครับ